เอาผมวันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Monster Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่ม หนึ่งพัน เพชรนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพชร เราก็จะมาสุ่ม หนึ่งพัน เพชรกันนะครับ ผมไม่เคยสุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสของน้องคนหนึ่งครับ เขาให้มาสุ่มนะครับ ก็จะมาสุ่ม หนึ่งพัน เพชรนะครับ ใน วี พี ระดับกลางครับ ก็อาจจะมีสูตรนิดๆหน่อยๆ ไม่รู้มันใช่สูตรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เห็นเขาทำกันว่าได้ปืนดีๆก็เลยลองทำบ้างครับ ให้กดไปตรงที่ห่อ วี พี แล้วกดอันนี้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กดทำอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาละครับ นับถอยหลังนับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go ไปแล้วครับ หนึ่งพัน เพชร โอ้โห ปืนไทเทเนียมชาโดนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าน่าจะเจ๊งนะครับ อือหือ โอ้ เจ๊งนะครับ เจ๊งเลยครับ โอ้โห เจ๊ง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ เจ๊งนะครับ เจ๊งไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย